ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งเป็นวิธีการสอนชาวต่างชาติให้พูดภาษาไทยด้วยขั้นตอนแบบง่ายๆ สั้นๆเลย แล้วก็จะทำให้เขาพูดภาษาไทยได้จริงๆด้วย คือขั้นแรกเริ่มจากการสอนคำศัพท์เหมือนเดิมแน่นอนว่าเวลาที่เราสอนให้เขาพูดใช่ไหมเราก็ต้องสอนคำศัพท์ก่อน อ่าแล้วก็คิดคิดหมวดคำศัพท์ขึ้นมาว่าเราจะสอนเรื่องอะไรเอาเป็นเหมือนเดิม เอาคำศัพท์แบบง่ายๆ สั้นๆ แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงก่อนอ่ะสมมุติว่าในหัวข้อเนี้ยเราจะสอนเรื่องภาษา แล้วก็เลือกคำศัพท์มาก่อนอ่ะสมมุติว่าครูเลือกคำว่าภาษา เลือกคำว่าอังกฤษ เลือกคำว่าไทย เลือกคำว่าจีนก็จะมีภาษาไทย แล้วก็อังกฤษแล้วก็จีนใช่ไหมพอพอสอนคำศัพท์แล้วขั้นที่สองก็ลองสอนให้นักเรียนผสมคำตามหลักภาษาไทยเลย ตามหลักภาษาไทยอย่างเช่นอ่ะเราก็จะเอาคำว่าภาษามาผสมกับคำว่าอังกฤษใช่ไหมเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ภาษาจีน ที่บอกว่าตามหลักภาษาไทยเพราะอะไร เพราะว่าในภาษาไทยเราก็จะเอาคำว่าภาษามาก่อนขึ้นต้นใช่ไหมก็จะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาจีนเงี้ย แต่ถ้าในภาษาอังกฤษหรือในหลาย ๆ ภาษาก็จะสลับกับเราเนาะจะกลับข้างกันเขาจะเป็นไทย language English language อะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งซึ่งมันก็จะกลับข้างกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็อย่าลืมด้วยบอกเขาด้วยว่าเออภาษาไทยเราเรียงแบบนี้เนาะเขาจะได้รู้ว่าเออภาษาไทยเราพูดแบบนี้เรียงแบบนี้เขาจะได้พูดไม่ผิดอ่ะพอได้คำศัพท์ได้รู้จักสอนให้เขาสอนเป็นครั้งที่สองสอนกลุ่มคำละ แต่งให้นักเรียนรู้จักแต่งกลุ่มคำเป็น พอขั้นที่สามก็ไปสอนให้นักเรียนแต่งประโยคง่ายๆ สั้นๆเลย อย่างเช่นอ่าเราพูดกันเรื่องภาษาเนาะครูก็จะยกตัวอย่างประโยคนี้ที่เป็นประโยคคลาสสิกที่คิดว่าทุกคนจะต้องเรียนแน่ๆ ฉันพูดภาษาอังกฤษได้ ฉันพูดภาษาไทยได้ ฉันพูดภาษาจีนได้ ก็คือขั้นเนี้ยก็สอนให้แต่งประโยคบอกเล่าก่อน แล้วก็เริ่มจากสอนแต่งประโยคบอกเล่าง่ายๆก่อนเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างที่ชัดเจนเลย เป็นประธานบวกกริยาบวกส่วนขยายไปก็เป็นประโยคที่ก็จะได้ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็พอหลังจากนักเรียนรู้จักวิธีการแต่งประโยคบอกเล่าแล้ว ขั้นที่สี่ step ต่อไปก็สอนวิธีการเดียวกันเลย แต่ว่าเปลี่ยนไปเป็นให้สอนเป็นประโยคปฏิเสธ แล้วก็ประโยคคำถาม อย่างเช่นอ่ะฉันพูดภาษาไทยเมื่อกี้พูดได้ใช่ไหมก็เปลี่ยนเป็นฉันพูดภาษาไทยไม่ได้ ฉันพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ฉันพูดภาษาจีนไม่ได้ พอได้ประโยคปฏิเสธก็ขยับไปสอนประโยคคำถาม เช่นเอ่อคุณพูดภาษาไทยได้ไหม คุณพูดภาษาจีนได้ไหม คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม อะไรทำนองเนี้ย สาเหตุที่ที่เราจะต้องสอนแบบนี้เพราะว่ามันจะไปสู่ขั้นที่ห้า ขั้นตอนที่ห้า ก็คือมันจะนำไปสู่บทสนทนาใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนรู้วิธีการพูดประโยคบอกเล่า รู้วิธีการแต่งประโยคปฏิเสธ แล้วก็รู้วิธีการแต่งประโยคคำถาม มันก็จะสามารถนำไปสู่บทสนทนาได้ นักเรียนก็จะสามารถพูดโต้ตอบกับเรา พูดโต้ตอบกับคนไทยได้ ก็ เนี่ยง่ายๆสั้นๆแค่นี้เองค่ะ สอนคำศัพท์ สอนแต่งกลุ่มคำ สอนแต่งประโยคบอกเล่าปฏิเสธ แล้วก็คำถามด้วยขั้นตอนง่ายๆพวกนี้นี่ก็เป็นเบื้องต้นที่จะทำให้นักเรียนเอ่อที่เราจะนำนักเรียนไปสู่บทสนทนาให้เขาหัดพูดหัดคุยใน topic ในเรื่องต่างๆได้ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปในเรื่องนู้นเรื่องนี้เขาก็จะพูดภาษาไทยได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีการสอนนักเรียนพูดภาษาไทยง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะคะ ยังไงก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ